คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow เช่นเคยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับกับเกม Egypt Book นั่นเองนะครับมาอะไร of Mystery นะครับผมหรือว่าเป็นเกมเคียวอียิปต์นะครับอยู่ในค่าย PG น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะก็เล่นช่วงเวลา5ทุ่มแล้วนะครับทุกคน5ทุ่มนิดๆนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับซื้อ bet 5ไปก่อนมาดูว่า ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยตัวเนี้ย ปีศาจ เขาเรียกว่าอะไรอียิปต์เหรอ จะเปลี่ยนสวยหรือเปล่านะครับผมจะเปลี่ยนดีไหมเฮ้ยมาหรือเปล่าช่องนี้ โอ้ไม่มากดก็ไม่ได้เหรอโอ้ยกดได้ <laughs> 5ตัวนะ scatter ไม่ต้องลุ้นหรอกครับไปเลยดีกว่า เอา12คูณ5ก็พอ มาดูว่าจะเสกสวยหรือเปล่านะครับผมโอ้เสกดีนี่เป็นไง ทุกคน เอาเรื่องนะครับเต็มช่องเลยอ่ะ เอาไม่มีต่อเหรอ70ครับ เสกอีกดิ อย่าบอกนะว่า มาดอกเดียวไม่เอาอะไรเลย ต้องเสกอย่างนี้อุ้ย400พระเจ้าเสกอีกแล้วครับเป็นลูกตาอุ้ยช่อง3ไม่มีเสียดายมาก เงินรางวัลระดับซูเปอร์นะครับ43210เอาไม่ใช่นะครับ432เฮ้ยเสกบ่อยอยู่ดีอยู่นะ โอเครู้เรื่องไหลไป นั่นแหละ สวย66ครับ โอ้ถ้าดอกนี้เสกนี่สวยจัดเลยนะ โอเคทุกคน ก็เสกไป2รอบเนาะเงินรางวัลรวมนะครับ586นะครับขอบคุณนะฮะ อียิปต์เคียวของเราเสกสวยเลยนะครับผมกดไปอีกทีครับรอบนี้ได้แค่4 scatter นะครับธรรมดา10หมุนนะรอบนี้ลุ้นได้นะครับทุกคน มาดูซิว่าจะลุ้นแล้วได้อะไรนะครับ เกมนี้ไม่แน่ใจนะแอดไม่รู้จะแนะนำยังไงว่าจะลุ้นหรือไม่ลุ้นดีนะคูณ10ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยคูณ10จริงว่ะทุกคน10หมุนได้คูณ10ด้วยอันนี้ถือว่าดีอยู่ แสดงว่าต้องเป็นของเราแล้วแหละเสกสิโหไม่เสก โหลูกตาไม่เสกอะ <laughs> พอได้คูณดีๆนี่คือหน้าลายก็ไม่ค่อยจะมาให้เลย โหดูดิ โอ้โหเคียวของเราไม่เสกแล้วนะครับ รอบสุดท้าย โหเสียดายคูณมากบอกตรง ตุ๊กตามาไหมอะมาว่ะทุกคนได้เคต่อสวยงาม รางวัลเมกะไปที่207นะครับ ก็346รางวัลรวม เราซื้อมา375นะ ก็เดี๋ยวลองปล่อยดูซิลองไม่ต้องกดสิ จะได้กี่ตัว โอเคได้5ตัวนะครับ5ตัวนี้แอดไปเลย ไม่ต้องไปลุ้น ชมหน่อยไม่ได้เลยครับตอนนี้คือไม่เสกไม่อะไรแล้วอยู่นิ่งกิ๊บเลยทุกคน โอ้ my god เปลี่ยนสวยๆหน่อยนะเป็นคิวสักตัวได้ไหม ไปคิวตัวข้างบนอีก เหมือนรู้ยังไงก็ไม่รู้นะ หลบหน้าลายได้เก่งมาก รอบนี้แจกเลยครับบอกเลย12การหมุนนะครับเงินรางวัลรวมไปที่74ไปครับโอ้โหเรียงสวยอย่างนี้หน้าลายต้องมาสวยอีกแล้วแน่ๆ <laughs> เอาเป็นว่า รอบนี้สุ่มไปอีกรอบนึงมันมี15หมุนไหมอ๋อมี โอ้โห10หมุน คูณเนี่ยอย่าคูณ1อย่างเดียวแหละ อย่าคูณ1โอ้โหเท่าเดิม ได้เท่าเดิมนะทุกคนยังดีนะที่ไม่ใช่คูณ1นะ ไปครับ เอมาช่องแรกเอ้ยมาจริงเอาแล้วไง เก็บคูณไปก่อนเนาะ สวย เอ เปลี่ยนลูกตาอีก ได้10ต่อครับทุกคน โอเค29ดีแล้วนะครับเก็บคูณไปก่อนนะครับทุกคนเปลี่ยนสวยหรือเปล่าเอ่ย โอ้เสียดายทำไมไม่เป็นลูกตาคู่มาเนาะ แอดว่าแอดจะโดนอีกแล้วไหมเนี่ย อย่าไปเก่งทุกคน เรื่องปกตินะครับ ต้องสู้ครับ ตอนนี้ก็คูณ14อยู่นะครับ จะหมด free spin แล้วครับผม จัดไป รอบสุดท้ายครับ ไม่ปิด ปิดไม่สวย 10 หมุนนะครับ 213 โอเค เดี๋ยวแอดจะเพิ่ม bet เป็น bet 10 เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ไม่พอทุกคน นั้นเอา bet 9 พอ ไปครับผม กดไปเลยนะ หู 6 ตัว มาเฉยเลย ขอให้มา bet นี้แล้วมา อันนี้ทุ่มหมดตัวแล้วนะครับทุกคน ก็จะไปพักผ่อนกันแล้วเนาะ บางทีตอนนี้แอดคือว่า แอดเล่นแบบไอ้นี่เลยนะช่วงเวลาไว้ก่อนนะครับผมเอาช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้แล้วแอดก็จะลงคลิปให้ทีเดียวไล่ๆกันไปเลยนะครับแต่จะบอกช่วงเวลาตอนเล่นไว้ให้แล้วนะครับในคลิปนะ ไม่ต้องงงนะครับว่าเล่นทำไมเล่นเวลานี้ทำไมมันเพิ่งเด้งอะไรอย่างเงี้ยแอดแบบตั้งใจลงทีเดียวนะครับ แอดรอช่วงเวลาเล่นทีเดียวไง ไม่เสกแล้วอ่ะทุกคนมาแรกๆ2ไม้แล้วก็ไม่เอาอะไรเลย โอ้สุดจัดเลยดีกว่า เบ็ด9ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เอมาช่องแรกไว้ก่อนสิ เอ้ยมาจริงว่ะทุกคนโอเค โอ้ my god ขาดทุน ยับยับ ทุน300นี่เบ็ดอะไรได้อ่ะ เอาอีกแล้ว <laughs> สรุปวันนี้เล่นไม่ได้ไม่เสียใช่ไหมเนี่ยถ้าเสียเกมเนี้ย เดี๋ยวต้องไปคิดก่อน375ถ้า bet 4อ่ะ300พอดีเหรอโอเคเอา bet 4ไปนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะว่าจะได้กี่หมุน แอดว่ารอบนี้น่าจะคูณน่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าคูณมาดีหลายรอบแล้วนะ อุ้ย15หมุนว่ะทุกคนคูณอะไรอ่ะ ปึ๊บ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 คูณ10ด้วย เอาแล้วสุดสุดทั้งหมดนะครับรอบนี้ เดี๋ยวมาดูหน้าลายอย่างเดียวเลยถ้างี้ คูณ10นี่ก็เยอะสุดแล้วถูกไหมถ้าลุ้น แล้วก็15หมุนนี่ก็เยอะสุดแล้ว จัดไปดีครับผมรางวัลระดับซุปเปอร์ครับ283 เฮ้ยจังหวะได้วะทุกคนไหลเฉยเลย เอาเฮ้ย ได้ทุนคืน มายังไงครับเนี่ย เอาแล้วไหลเฉยเฮ้ย ยาวไป ทุกคน ซุปเปอร์แน่นอนครับ786ครับผมเลขสวยๆเลย หรือว่าจะคืนทุนให้แต่ไม่ให้กำไร <laughs> เอาละจริงด้วยไม่แน่นะ มองฟรีๆอยู่นะเนี่ย กำไรนิดหน่อยก็เอานะตอนเนี้ย คูณ20แล้วครับ เอาแล้วไง อย่างที่แอดบอกจริงๆด้วย ตอนนี้หาย โอ้โห โอ้โหรอบสุดท้ายก็ไม่ได้ด้วยนะ คือให้แค่ทุนคืนนะครับทุกคน เราก็เล่นกันมานานแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวแอดลองจัดเบ็ดนี้อีกรอบหนึ่งก็พอดีกว่าเนาะ ลองสุ่มอีกรอบหนึ่งนะ แล้วแอดจะพอแล้ว จะได้จะขาดทุนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ต่อพรุ่งนี้กันนะครับ แอดรู้สึกว่าตาจะปิดแล้วนะครับผม โอ้โหรอบนี้คือเมื่อกี้มาสุดรอบนี้น่าจะมาแบบ โอ้โหจริงด้วย เห็นเลย <laughs> เหมือนแจกคืนเลยอะ โอ้ เสกให้หน่อยสิ หู จบแล้วครับทุกคน โอ้ my god เงินรางวัลรวม10ครับ ตอนนี้เหลือ850แล้วนะครับทุกคน จะจัดอีกสักรอบไหมอะเผื่อเอาไว้แค่500ก็พอเนาะโอเครอบนี้ได้ที่6 scatter นะครับไม่ต้องลุ้นหรอกไปเลย รอบนี้สุดท้ายจริงๆนะทุกคนสุดท้ายจริงๆไม่หมั่นเคี้ยวแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกหมั่นเคี้ยวจริงๆนะเหมือนหน้าลาจะมาไม่มาอย่างเงี้ย เก็บคูณไปก่อนแรกๆไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ combo มาเยอะๆไว้ก่อน ขอให้มาไว้ก่อน โอ้โหไม่มาสิ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่ได้กำไรเดี๋ยวแอดจะอาจจะเอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะครับ มองดูแล้วแอดเล่นไม่ขึ้นแล้วอะ แต่หน้าลายมาสวยนะครับผมแล้วก็เสถียรดีนะ ไม่ติดขัดนะครับ โอ้โห เปลี่ยนสวยว่ะทุกคนดอกนี้ ขอให้คิวมาช่องแรกเถอะ โอเอมาอีก โอเค เงินรางวัลก้อนโตเมกะ148ครับ โอเค เหลืออยู่700นะ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันทุกคน700นี้ หรือใครอยากจะดูให้สุดหรือเปล่า แอดจะต้องมาเล่นอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย ถ้านอนไม่หลับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ก็ ขาดทุนไป300นะครับ เกมนี้นะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อได้มาเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับ ทุกคนยังไงก็เป็นพักผ่อนกันแล้วกันนะครับ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับ ทุกคนเดี๋ยวลืมไปกดติดตามเพจให้แอดด้วยนะครับ เพจ Facebook นะครับ ตามชื่อช่องเลยนะครับ ทุกคนไม่ยากหรอกนะ ขึ้นหมดแหละครับ พิมพ์คำว่าเลข2 MORROW หรือ W แค่นั้นแหละนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ยังไงถ้าหากว่าจะมาเล่นรอบหน้าก็ยังไงรอบนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกๆท่านนะฝันดีทุกท่านเลยนะครับผม FC ทุกๆคนแล้วก็คนดูทุกคนที่น่ารักนะครับ ไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับ ทุกคนบายครับผม